มาตัดกล้วยครับเช้านี้พอตัดเสร็จปุ๊บนู่ก็มายืนดูบริเวณที่ตัดกล้วยก็คือตรงนู้นตัดลงไปละ ได้มาละมองไปนี่โอ้ยเห็นปลาครับ เห็นปลาในบ่อของเรามันขึ้นมากินพวก ใบหญ้าพวกใบไม้ต่างๆครับที่เราได้ตัดแล้วก็โยนลงไป นี่ทางด้านนี้โอ้โห ตรงกลางจอนั้นเป็นผักขะแยงหรือผักยอมนะถ้าเกิดเราอยากต้มปลาแหละ ใส่ลงไปเลย เขามากินดอกหญ้าครับตามที่เห็น ดอกหญ้าที่แบบโน้มลงไปก็จะเสร็จปลา ครับ ผมไม่ได้ให้อาหารปลานะครับช่วงนี้ผมปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติเลย เป็นแบบธรรมชาติล้วนๆทางด้านนู้น พวกใบอะไรต่างๆเห็นไหมครับ ดึงลงพอตกลงบ่อปุ๊บก็จะเสร็จปลาทันที นะครับปลาพวกนี้เป็นปลากินพืชนะครับเป็น ปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมนะครับ แต่ก็จะมีปลาธรรมชาติมาผสมผสานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหมอปลาช่อน ปลาหลายๆอย่างครับนี่ใบหญ้าอะไรต่างๆตกลงไปปุ๊บ ปลาเขาก็จะกินกันเป็นแบบนี้ โอเคเนาะยามเช้าๆพามาดูกันที่สวนผมนะนี่ ปลาขึ้นมาแบบนี้เลยวันเสาร์ครับวันนี้ เป็นวันหยุดก็เลยมีเวลาในการที่จะมาได้ชมบรรยากาศยามเช้าๆที่สวนผมหน่อยว่า สิ่งที่มันได้เปลี่ยนแปลงหลังจากผ่านไป2 ปีกับการทำโคกหนองนาแล้ว อะไรล่ะที่มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้เห็น นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่ความสมบูรณ์ในสวนผมนะแต่มันก็ยังคงหมายถึงพื้นที่ข้างเคียงที่ น้ำมันเกิดการกระจายไปแล้วก็ซึมซับความชื้นตรงนี้ไปแล้วก็พอถึงช่วงฤดูฝนปลาตรงนี้ก็จะเกิดการกระจายขยายพันธุ์ไปตามทุ่งนาท้องไร่เป็นอาหารอีกทางหนึ่งนะครับโอเค ยามเช้าๆครับผมพามาดูโคกหนองนาหลังจากที่ผมได้ ทำไปแล้วผ่านไป2 ปีวันนี้มาตัดกล้วยนี่กล้วย ครับหลายเครืออยู่นะเช้านี้ที่ได้นะนี่ ที่อยู่ใต้ต้นเงาะก็เครือหนึ่งนะครับเงาะเราก็มี หลายสิ่งหลายอย่างครับและที่สำคัญที่สุดคือกล้วยนี่แหละเต็มเลยนะครับผม สวัสดียามเช้าๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ